เปาวุ้นจิ้นมีจริงไหม คลิปนี้มีคำตอบ ตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองไคเฟิงมณฑลเหอหนานนะครับ เรามาเริ่มที่ห้องโถงหลักกันเลย พอเดินเข้ามานะครับ จะเจอกับรูปปั้นเปาวุ้นจิ้นท่านั่งสูงกว่า สาม เมตร อยู่ตรงกลางห้องโถงเลยครับ บริเวณรอบข้างมีโบราณวัตถุที่สำคัญ อย่างเช่น ชามและแท่งหมึกที่ขุดพบจากสุสานของเปาวุ้นจิ้น พงศาวดารเมืองเฉินโจวและพงศาวดารตระกูลเปา ไปกันต่อที่ห้องโถงที่ สอง ครับ ห้องนี้เราจะเจอกับแท่นศิลาจารึกสลักชื่อขุนนาง และข้าราชการของเมืองไคเฟิงนะครับสำหรับใครที่อ่านภาษาจีนไม่ออกนะครับไม่ต้องกังวลเลยครับเพราะชื่อท่านเปาวุ้นจิ้นจะอยู่ตรงรอยบุ๋มตรงนี้เลยครับและยังมีภาพวาดท่านเปา งานเขียนพู่กันจากภูเขาซีซาน และงานเขียนอื่นๆอีกมากมาย ห้องโถงที่ สาม ทิศตะวันตก จะมีโมเดลจำลองเมืองไคเฟิงในสมัยอดีต รวมไปถึงเสื้อผ้าที่ท่านเปาวุ้นจิ้นเคยใช้จริง ห้องโถงที่ สี่ ทิศตะวันออก ถือว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่ เพราะเขามีหุ่นขี้ผึ้งจำลอง คดีประหารราชบุตรเขย ที่มีตัวละครเอกอย่างเฉินซื่อเหมย ชินเซียงเหลียน ขุนนางและราชวงศ์บอกได้เลยนะครับว่าแฟนคลับซีรีส์ท่านเปาเนี่ยต้องถูกใจสิ่งนี้แน่นอน และยังมีเครื่องประหารทั้ง สาม แบบมาตั้งโชว์ด้วยนะ หัวมังกรใช้ประหารราชวงศ์ หัวเสือใช้ประหารขุนนาง และหัวสุนัขใช้ประหารคนทั่วไป ที่นี่จะมีห้องโถงทั้งหมด สี่ ห้องด้วยกันนะครับ เสริมให้อีกหน่อยบริเวณด้านข้างของศาลไคเฟิง จะมีสวนอยู่บรรยากาศร่มรื่น และแถมอยู่ติดกับแม่น้ำเหลืองด้วยนะครับ ที่นี่มีการรับรองหลายหน่วยงานเลยนะครับ อย่างเช่นสถานที่ท่องเที่ยวในมณฑลเหอหนานที่ออกโดยสำนักงานการท่องเที่ยวของมณฑลเหอหนาน และยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญแห่งชาติระดับ สี่ เอ ออกโดยสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งชาติสาธารณรัฐประชาชนจีน
สำหรับค่าตั๋วก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบ หยวนนะครับ
บ๊ายบาย